สวัสดีค่ะ แฟนเพจแอดไมที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับแอมและแน่นอนค่ะ วันนี้มาพร้อมกับไลฟ์โชว์รูมนะคะ อัปเดตรถกันสักนิดหนึ่งนะคะกับรถสวยๆ ราคาดีๆ ถูกใจคันไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะ รถสวยไม่พอนะคะ มีประวัติการดูแลรักษาที่ดีอย่างต่อเนื่องมา นั่นคือรถของ Admire ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ได้รับการตรวจเช็คสภาพ 344 จุดจากบริษัท Goo Inspection หากคุณดูรถมือสองไม่เป็นตอบโจทย์อย่างมากเลย ดูไม่เป็นก็ซื้อรถได้และยิ่งการซื้อขายออนไลน์ เป็นไปได้จริงค่ะ อยู่ที่ไหนในประเทศนี้นะคะ สามารถบริการจัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่บ้าน ส่งรถสวยถึงหน้าบ้านของคุณเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้มีคันไหนและราคาแบบไหนบ้างค่ะ เริ่มจากคันแรกกันเลยดีกว่า สายมินิไม่ควรพลาดนะคะ กับ Mini Cooper 1.6 R50 Look 2 ปี 2005 คันนี้ค่ะ สวยตามแบบฉบับของมินิโดยแท้ แถมชุดแต่ง JCW แท้รอบคันจากศูนย์ นะคะ เบิกศูนย์มาเลย เรียกได้ว่าเป็น rare item นะคะ คันนี้มาพร้อมออปชั่นหลังคาแก้ว ชุดแต่ง JCW แม้กระทั่งล้อด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็น JCW และติดโช้คเพิ่มมาของ Bilstein ด้วยค่ะ บอกเลยแค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ และที่สำคัญเป็นรถศูนย์แท้ค่ะคุณผู้ชม ภายในสวยสดงดงามนะคะ มาพร้อมออปชั่นไม่ว่าจะเป็นติดจอเพิ่มมานะคะ เบาะหนังนะคะ กล้องถอยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 114,000 เท่านั้น รถศูนย์แท้ๆ ประวัติดูแลรักษาครบถ้วนค่ะคุณผู้ชม นะคะ สายมินินะคะ มองหาอยู่ราคาดีๆ แน่นอน 659,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนต่อเดือน 11,000 เท่านั้นเอง สนใจรีบทักเลยนะคะ สวยงามมาก คนชอบคนหลงไหลในมินิเห็นแบบนี้แล้วอดใจไหวได้ยังไงคะคุณผู้ชม สวยเท่ซะเหลือเกินนะคะ ในราคา 659,000 เท่านั้น ถัดไปบ้างกับค่าย Mercedes-Benz นะคะ กับรถคูเป้ 4 ประตูค่ะ คงความ สปอร์ตไว้แต่ก็ยังจะใช้งานได้ในแบบ 4 ประตูนะคะ กับคันนี้เลย Benz CLA 250 AMG Dynamic W117 ปี 2015 ค่ะ 30,000 โลแท้ สภาพนางฟ้ามากๆ ครบจบในคันเดียวนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงได้เป็นล้านๆคุณผู้ชม ป้ายแดง 2.5 ล้าน คันนี้มาในราคาเพียง 1,450,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มที่แสนนิดๆนะคะ คันนี้รุ่นท็อป AMG แท้รอบคันค่ะ มีหลังคาแก้ว รถศูนย์เช็คระยะที่ศูนย์เบนซ์ครบถ้วนนะคะ ออกเบนซ์ Star Flag นะคะคันนี้ รถเจ้าของลำดับเดียวค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเทอร์โบ 211 แรงม้านะคะ คันนี้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille เกียร์ Dual Clutch 7 speed ที่พวงมาลัยนะคะ ด้านในก็จะมีทั้งจอ command controller กล้องถอยบลูทูธ พวงมาลัยแบบ multifunction cruise control ปุ่ม push start เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสลับ Alcantara นะคะ พร้อม Memory Package ด้วย สวยๆ แบบนี้ในราคา 1,450,000 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะมาไลฟ์รวมให้ดูในราคาสุดพิเศษนะคะ แล้วรถสวยๆ ทั้งนั้นเลย แต่ใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆ ของแต่ละคัน ทักเข้ามาได้ที่เพจ @mycar หรือว่าจะเข้าไปดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube @mycar Channel นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะกับ C Coupe สวยๆ แต่งหล่อเต็มคันนะคะกับ C180 CGI Coupe W204 ปี 2012 ค่ะ จะบอกว่าแค่ของแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ กับ คูเป้ที่มาพร้อมชุดแต่งด้านหน้าสไตล์ C63 ค่ะ สวยสปอร์ตมีสไตล์ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ของแต่งเป็นแสนเต็มคันแบบนี้เลย ในราคาสุดเร้าใจ 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไฟแนนซ์ให้จัดได้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ บอกออปชั่นคร่าวๆก่อน คันนี้มาพร้อมชุดแต่งคาร์บอนรอบคัน ทั้งลิ้นหน้า สเกิร์ตข้าง แล้วก็ diffuser ท้ายนะคะ สเกิร์ตข้างทรง God Hand ค่ะ ฝากระโปรงคาร์บอน ฝาห้องเครื่องคาร์บอน ไฟหน้า wrap สีชา กระจกข้างคาร์บอน wrap หลังคาดำเงามาด้วย สปอยเลอร์คาร์บอน ล้อ BG Ford นะคะ แล้วก็มีหมุดน็อตล้อ M1 นะคะ เดินท่อไอเซนมันด้วยนะคะท่อไอเสียนะคะ belt แดง AMG โช้ค Bilstein B12 ค้ำโช้คหน้าเมแกนเรซซิ่ง ภายใน full คาร์บอนอีกนะคะ พวงมาลัยคาร์บอน พร้อมหนัง Alcantara ด้วย โอ้โห สุดยอดมากเลยพูดออปชั่นคร่าวๆนะคะ หายใจแทบไม่ทันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้หล่อสุดๆ เท่มากๆนะคะ ในราคา 499,000 บาทค่ะ แค่ของแต่งก็บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะคะ เรียกได้ว่าในตลาดแทบจะไม่เห็นแต่งสุดเท่าคันนี้เลยนะคะ ใครชอบคูเป้นะคะ 2 ประตูนะคะ ความสปอร์ตนะคะ คันนี้ยกให้เลย The Best สวยมากๆนะคะ ไปกันต่อค่ะกับรถหรู ค่ายโตโยต้านะคะ กับ Camry 2.5 Hybrid ปี 2012 ค่ะ คันนี้ ไมล์น้อย คำว่าไมล์น้อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องหลักหมื่นนะคะ หรือว่า น้อยมากๆ คันนี้ไมล์น้อยอย่างที่บอกไป 135,000 โลนะคะ ไมล์น้อยสำหรับปี 2012 จริงๆ ในตลาดค่ะ บางคันขึ้นหลัก 200,000 แล้วนะคะ และที่สำคัญประวัติดูแลรักษาคันนี้ครบถ้วนทุกระยะที่ศูนย์โตโยต้าเรียกได้ว่าประวัติดีมากๆนะคะ เช็คศูนย์ตลอดเจ้าของลำดับเดียว เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยคันนี้ 579,000 บาทค่ะ บอกออปชั่นคร่าวๆภายในกันก่อน เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อม memory พวงมาลัย Multifunction Cruise Control นะคะ กุญแจเป็นแบบ keyless พร้อมปุ่ม Start มีม่านหลังไฟฟ้า ไฟหน้าเป็นแบบ Projector Dual LED ปรับสูงต่ำออโต้ เครื่องเบนซินไฟฟ้า 2,494 ซีซี 205 แรงม้า รถบ้านฝากขายสภาพสวยเดิมจากเจ้าของเลยนะคะ เดี๋ยววนให้ดูรอบคันกันก่อนกับสีรถของเขากับขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะ คู่มือการใช้ book service กุญแจสำรองครบค่ะ ที่พูดมาทุกๆคันตั้งแต่แรกเลยนะคะ รวมถึงรถในโชว์รูมนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าตรวจเช็คจากบริษัท Goo Inspection แล้ว ซื้อรถออนไลน์ได้ง่ายๆค่ะ การันตีโครงสร้างตัวถังเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมและไม่ก่อใหม่นะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถสวยถึงหน้าบ้านตามเงื่อนไขของบริษัทเลย นะคะ อยากสอบถามข้อมูลด้านไหนโทรเข้ามา 0875097878 จะบอกว่าอย่ารอช้าค่ะ เพราะณเวลานี้นะคะ รถสวยๆเยอะและไปไวอย่างแน่นอน พร้อมจบทุกข้อเสนอทุกเงื่อนไขนะคะ ขายได้ขายเลยนะคะ ไปกับคันต่อไปบ้างค่ะ กับ Benz CLS 250 CDI AMG โฉม W218 ปี 2012 คันนี้เป็น CLS ดีเซลนะคะ ที่ หลายๆท่านตามหาเครื่องยนต์ดีเซล จ่ายเพียง 1.39 ล้าน ก็ได้ขับรถในฝันแล้ว ป้ายแดง 5 ล้านค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลย 1.39 ล้านนะคะ พร้อมออปชั่นจัดเต็ม ยางใหม่ service ดี เช็คระยะครบถ้วนนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล มาพร้อมชุดแต่ง AMG Package นะคะ ล้อ AMG เบาะพวงมาลัย AMG เบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัว 10 ทิศทางพร้อม Memory นะคะ ภายในมีจอ controller รับชม DV ได้ มี Navigation ให้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะคะ กล้องถอย โหมดขับขี่มีทั้ง Sport Eco Manual นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Intelligent Light System นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,143 ซีซี 204 แรงม้า พร้อมเกียร์ 7 สปีดค่ะ คันนี้รถสวยนะคะ Grey Market นำเข้าแบบ 32 service ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ได้ค่ะ มีประวัติเช็คระยะที่ศูนย์เบนซ์ด้วยคันนี้นะคะ ราคา 1,390,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ลืมแจ้งไปคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 134,000 โลเท่านั้นเอง สวยๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่เรียกได้ว่าช่วงตัวเขายาวพื้นที่ภายในนะคะ เหลือเฟือเลยค่ะ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน คันถัดไปนะคะเป็น X1 S-Drive ปี 2014 คันนี้ลูกค้าจองอยู่ในระหว่างดำเนินการจัดไฟแนนซ์หากหลุดจองนะคะ หรืออย่างไรเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกที เราไปดูด้านหลังกันต่อเลย กับ Hyundai H1 ค่ะ รถครอบครัว 11 ที่นั่งสุดว้าวมาก ว้าวตรงไหนตรงเลขไมล์30,000 โลค่ะคุณผู้ชม กับ H1 2.5 Elite ปี 15 สภาพ1ใน100 สวยกริบมาก เลขไมล์น้อย ประวัติ service ศูนย์ฮุนไดครบถ้วนนะคะ คันนี้มาพร้อมออปชั่นประตูไฟฟ้า เบาะปรับ 180 องศา กล้องถอยม่านรอบคันค่ะ ราคาเพียง 859,000 บาท ดาวเริ่ม 69,000 ผ่อนต่อเดือน 16,000 ต่อเดือนนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ภายในโทนสีเบจตัวรถสีน้ำตาลนะคะ ออปชั่นก็จะมีพวงมาลัย multifunction เบาะหนัง จอด้านหน้า รับชม DVD ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คู่มือการใช้ book service กุญแจสำรองครบถ้วนค่ะ มองหารถครอบครัวเพื่อที่จะ เที่ยวนะคะหลังหมดเทศกาลโควิดนะคะรับส่งลูกนะคะหรือใช้เป็นรถระดับผู้บริหารนะคะใช้ได้หมดเลย เลขไมล์เพียง 30,000 โลเท่านั้นเองนะคะ สวยๆแบบนี้ต้องไม่พลาดกับการเป็นเจ้าของค่ะ มาค่ะคันถัดมานะคะกับ Civic FC 1.8 EL คันนี้ติดจองเหมือนกันเราขออนุญาตข้ามไปเลยดีกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาค่ะ Honda City 1.5 SV iVTEC ปี 2015 สวยๆกับรุ่นรองท็อป ประวัติดีเช็คศูนย์ครบถ้วนมากๆนะคะ มีประวัติดูแลรักษาครบถ้วนรถมือเดียว จัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะดาวเท่าไหร่ก็ได้ 449,000 บาทเท่านั้น สวยๆนะคะกับออปชั่นไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะที่มาพร้อมเกียร์ paddle shift จอด้านหน้า ขนาด 7 นิ้วนะคะแบบสัมผัสด้วยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ กุญแจ keyless นะคะปุ่ม push start กล้องถอยมีกล้องหน้ารถมาให้ด้วยกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 117 แรงม้าเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงค่ะ 449,000 บาท และอีกหนึ่งคันนะคะกับ Civic FC 1.8 EL รุ่นท็อปของเครื่อง 1.8 เบนซินนะคะปี 2017 คันนี้ 76,000 โลแท้นะคะสภาพสวยเลยยางใหม่ด้วยยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะเจ้าของเดียวเช็คระยะศูนย์ครบถ้วนมีบุ๊กให้ด้วยนะคะ ราคา 698,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวค่ะผ่อนต่อเดือน 13,000 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะคะอยากจับจองเป็นเจ้าของรถ Admire ค่ะโทรมาได้ที่ 0875097878 นะคะหรือจะทักมาคุยที่ Line @admirecar นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถทุกๆคันเลยนะคะและโปรโมชั่นดีๆรอคุณลูกค้าอยู่ค่ะพร้อมจบคันไหนนะคะทักกันเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวเราแพนกันให้ดูในมุมภาพกว้างอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ